เอาละครับผมก็เอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้สวัสดี จะให้เหรออ๋อขอบคุณขอบคุณขอบคุณมาก ก็ วันนี้เรามาอยู่ใน map Grow a Garden นะครับผมก็ เห็นเป็นกระแสมานานแล้วนะผมแต่ก็ไม่อยากจะเล่นนะ เพราะว่ามัน สองจิตสองใจอ่ะการที่ตัดสินใจของผมมันช้าด้วยนะ ก็ มาเลยมาเล่นก็ได้นะ ผมตัดสินใจมาเล่นก็ได้นะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่งานผมก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ ก็เอาละผม เข้าเกมมา เขาให้เรามาซื้ออ๋อซื้อผัก เอาแครอทกันแล้วกันนะครับผม โอเค ซื้อแครอทมา ซื้อมาสองนะครับผม แล้วก็ นี่นะ เข้าไป ที่สวน แล้วก็มาปลูกใช่ไหม กดเลยเหรอ โอเค กดเลยนะ โอ้ ได้ achievement ด้วยนะ คือเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะผม เข้ามาเมื่อกี้ก็มีคนเอาของมาให้แล้วนะ ก็ขอบคุณด้วยนะครับผม โอเค ไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้จัดอะไรสักผมยังไม่ได้จัดอะไรสักอย่างเลยนะทุกคน ก็ขอโทษด้วยนะ โอเคถ้างั้นก็ อันนี้มันเท่าไหร่เชียว อันนี้คือแมว นี่ มีคนให้แมวผมด้วยนะ ก็ขอบคุณนะครับผม โอเค แครอท นี่คือแครอทนะครับผม โอเค โอเค มา แล้วก็มาขายตรงนี้ โอเค โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ นี่ อู้ มา โอเค อุ้ยสามอุ้ยแสนกว่าเลยเหรอ อู้ นี่คือเริ่มเกมได้200,000แล้ว สุดโหดฮะ เริ่มเกม200,000ก็ขอบคุณมากเลยนะผมที่เอาของมาให้นะ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อแตงโม โอเค เอามาเลยแตงโม โอเค เอามะเขือเทศด้วยแล้วกัน โอเคสตรอเบอรี่เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะผมสตรอเบอรี่เอาไว้ตรงนี้ นี่บลูเบอรี่ก็เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ โอเคมะเขือเทศตรงนี้ เอาแล้วผมก็ ตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นนิดนึงแล้วนะ โอ้ เพิ่งจะมาตรงนี้แล้วก็ไป อันนี้ก็จะเหมือนจะติดสถานะผึ้งใช่ไหม โอ้ โอเคตรงนี้คือตรงไหน โอเคครับผมทุกคน นี่ ได้อีกแล้ว เหมือนจำได้ว่าก่อนมีอัปเดตเพิ่งมันมีอัปเดตนี้ก่อนใช่ไหมไอ อัปเดต Blood Moon อะที่มันมี Blood Moon นะ ก็มาเล่นไม่ทันนะผมเพิ่งมาอัดตอนนี้นะ นี่คือสตรอเบอรี่ อันนี้คือสตรอเบอรี่ติดน้ำผึ้ง โอเค เอาไป อันนี้คือให้อาหารใช่ไหม อ๋อโอเคโอ้ยไผ่ขาย ท่านก็เอาไผ่เลยนะผม เหมือนเขาบอกว่าไผ่เนี่ยของดีเลยนะ คือแบบไผ่เป็นตัวทำกันกำไรเลยทุกคน ท่านก็จัดมาเลย เรียบร้อย แล้วก็ โอ้เอาข้าวโพดมาด้วยทุกคนข้าวโพด โอเค โอเคมาคำขอเป็นเพื่อนโอเคมา ขอเพื่อนก็เอาหมดฮะ โอเค นี่สตรอเบอรี่นะ ขายกันขายกัน ขายเลย โอ้ย เยอะจัด โอเค โอเคเดี๋ยวปลูกของก่อน ไผ่เดี๋ยวเอาตรงนี้แล้วกันนะ ฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยมีหอยทากด้วย แล้วมาดูสวนนี่มีอะไรเปล่า The hell โอเคเดี๋ยวปลูกไว้ตรงนี้แล้วกัน2อัน มายืนดูทำไมอะ What the hell ไม่เป็นไรโอเค ให้อาหารแมวเลย แมวทำไมมันนอนนะหรือว่ามันหิว ฮะ มีอะไรอ่ะ เฮ้ยแล้วทำไมมันกระตุกกระตุกอ่ะเมื่อกี้มันกระตุกป่ะทุกคน เดี๋ยวถามก่อนว่ามีอะไรนะ อ้าว หายไปละ What the hell โอเคไผ่ฮะเอาไว้ตรงนี้นะ อืมฮึ โอเค นี่ วางไผ่ โอเค แบบนี้แล้วกันนะ โอเค อืม ฮะ อะไรอ่ะกบ ขอบคุณ กบมันใช้ทำอะไรได้อะ ฮะอะไรนะเฮ้ยมึงจำกูได้ป่ะ What the hell ใครวะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับเราหรอกมั้ง อันนี้อะไรอ่ะเป็นหิมะเหรอ อู้ โอ้ยตัวสั่นตัวสั่น ตัวสั่นมันสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย เอาเจ้าเข้าเจ้าเข้าโอ้ย ของขึ้นไปเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮะ โอเคผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเราแล้วฮะ ซื้อมะเขือเทศมาดีกว่าฮะโอเค โอ้ยนี่อะไรเนี่ย เป็นก้อนหินเลยอะ เอาล่ะมะเขือเทศก็ปลูกไว้แถวๆนี้แหละ โอเคสตรอเบอรี่ก็ไว้กับสตรอเบอรี่ โอ้ยหายหนาวแล้ว แครอท เอาไว้ตรงนี้แหละมา เฮ้ย โตเร็วแฮะแครอท โอ้แครอทโตเร็วแฮะ เฮ้ยเอ้ยไม่ใช่โคโคนัทขายทุกคน มะพร้าวนะแล้วก็ไผ่โอเคเอาไผ่มาด้วยแล้วกันนะ โอเคโอเคมา โอเค แล้วไงต่อดีอะ กลับฟาร์มดิ เอาล่ะ โอเคไผ่ไว้ตรงนี้ แล้วทำไมแมวมันชอบนอนมันทำไมแมวมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะนึกว่ามันหิวหรือว่ามันหิววะ อันนี้ไม่รู้ฮะผมไม่เคยเล่นและไม่ได้ศึกษาด้วยนะก็ขอโทษด้วยนะครับผม โอเค แค่นี้แหละมั้ง อันนี้คือไผ่นะ ส่วน โคโค่นัท เอาไว้ไหนดี โอเคเอาไว้แถวๆนี้แล้วกันทุกคนโอเคตรงนี้แหละ โอเคโอเค นี่บลูเบอรี่ ติดสีรุ้ง อันนี้อันแรกเลยนะที่ติดสีรุ้งเนี่ย โคตรสวย นี่ อ่าฮ่า เดี๋ยวไปดูกันว่าราคาเท่าไหร่นะ โอเค เรียบร้อย ได้100,000เลย ฮะ โอ้ย มาขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ อู้ พิมพ์ตลอดอะขอบคุณอะ ผมพิมพ์ตลอดฮะขอบคุณอะ เขาให้อะไรผมก็ต้องขอบคุณนะ โอเค โอ้ย ไผ่อีกแล้วอันนี้ไผ่อะไรอะ จะให้เหรอ เอา โอ้โห ผมบั๊กปะเนี่ย ขอบคุณขอบคุณ โอเคขอบคุณขอบคุณครับ อืมฮึโอเคโอเค อุ้ย600,000ฮะ แก้วมังกรเหรอน่ะ ทำไมแก้วมังกรมัน เอาขอบคุณ โอ้โห เยอะไป โอเคครับผมก็ขอบคุณ GGS 656 นะครับผมก็ ขอบคุณด้วยนะครับผมให้แต่ให้เยอะแล้วนะผมก็อยากจะมาท้าทายตัวเองบ้างนะก็ขอบคุณนะผมที่ให้นะ โอเค เอาล่ะ นี่นะ มีกล้วยด้วยนะผม นี่มันกล้วยนี่ว่า อันนี้ก็ทองนะผมแล้วก็ มังกรนะ โอเคมา โอเค เฮ้ยทุกคนทำไมข้าวโพดมันโตช้าจังวะทุกคนหรือว่าต้องใส่เสื้อแอมนูบ
ปลูกต้นไม้โตเร็วกว่าใครเห็นผลทันใจเพราะใส่เสื้อแอมนุ
คงไม่ได้เกี่ยวหรอกมั้งทุกคน โอเค เนี่ยโคโค่นัทก็ยังไม่โตเลยเนี่ย เอาล่ะมา auto click เลย เฮ้ย ฝักบัว โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากรดน้ำให้ด้วย โอ้รดน้ำให้ด้วยขอบคุณครับ เอาจัดเอาจัด โอเค ก็ นี่ อุ้ย เขาเอาไอ้นี่มาด้วยทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะ โอเคช่างมาเถอะครับผม <laughs> โอ้ย ยังไม่ได้อ่านอะผมไม่ได้ศึกษาเลยอะคือจะเล่นก็เล่นเลยทุกคน ก็ขอโทษด้วยผมไม่ได้รู้ชื่อไอเทมนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเขาให้เขาช่วยเยอะมากครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปคู่กับเขาดีไหม ให้เขาเป็นปกคลิปเลยนะครับผม นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคน โอ้ยเนาะผมก็หาอยู่ว่าไอ้แก้วมังกรมันอยู่ไหนทุกคน คือผมเผลอให้แมว โอ้โห เอาเต็มแล้ว โอเคหน้าหนาวด้วยเฮ้ยโอเคโอเค เดี๋ยวผมขอขายของก่อนนะ โอเค400,000สวย โอเค ไหนดูดิมีอะไรขายบ้าง ข้าวโพดไม่น่าสนใจอ่ะ ไม่มีอะไรขาย เอาละครับผมก็ผมลองออกเซิร์ฟแล้วเข้าเซิร์ฟมาใหม่นะ เพราะว่าผมจะไปดูไอ้ร้านนะ ผมจะไปดูไอ้ร้านขายตรงนู้นนะ เดี๋ยวไป แป๊บหนึ่งนะ เดินไกลเลย โอ้ยแหลกแหลกแหลกนะผมตรงนั้นแหละครับผมนั่นน่ะ คือตอนเข้ามาใหม่ตอนแรกมันจะไม่มีนะ แต่ตอนนี้มันมีแล้ว เอาล่ะ มา ตรงนี้ก็คือที่ขายไข่ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ เอาแรกก่อนนะ อ๋อ อันนี้คือจะเป็น อันนี้คือจะเป็นที่ขายเนี่ยผมที่ขาย พวก อะไรวะ พวกอุปกรณ์นะ โอเค อันที่สอง อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนระบบ quest เหรอ คล้ายๆ quest ป่ะหรือว่าเป็น quest เฮ้ย โอ้ อันนี้จะเป็นอ๋อที่ขายสวนของตกแต่งสวนอ๋อ อือฮึ ตรงนี้อันนี้คืออะไรอะทุกคน ไม่รู้แฮะ มา ก็เดี๋ยวเราจะซื้อไข่ไปเลยนะผม ผมว่าเงินผมก็มีเยอะนะถ้างั้นก็เดี๋ยว ซื้อมาเลยแล้วกันนะผม ซื้อมาเลยซื้อมาลองนะผม3อันนี้ผมเหมาหมดเลยนะเพราะว่าผมก็มีเงินเยอะนะ ดีอันนี้อะไรอ๋อต้องซื้อนี่ว่ะ โอเค นี่ ไป โอเค อือฮึเดี๋ยวเอาไข่ไว้ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้แล้วก็ พอๆกันนะ โอเค อันนี้ skip ไม่ได้ฮะต้องใช้ Robux เอาละมา อันนี้คือแอปเปิลนะผม โอเค อือฮึ อะไรขายบ้างนอ เดี๋ยวดูนะเลื่อนดูเลย เฮ้ย โอ้ยพริกขาย ฉันก็เอาเลยนะผมจัดมา เลย โอเคเดี๋ยวเราจะเอาพริกไว้ตรงนี้นะ โอเค เฮ้ย อันนี้ติดเรนโบว์มะเขือเทศแล้วติดเรนโบว์ ไหนดูสิ นี่ นี่เดี๋ยวผมไปดูราคากันนะผมว่าเท่าไหร่นะ ไป ราคาเท่าไหร่กันอ้าว โอ้ยเผื่อขายอีกอู้แต่ได้เยอะอยู่ อ้าว เข้ามาทำไมวะ ไอ้เบ้เข้ามาทำไม ไอ้หมูระบาด ไอ้หมูระบาดเข้ามาทุกคน ไอ้หมูดำ นี่ ให้อาหารกบ ให้อาหารกบ ไหนไปดูสวนไอ้เบสสิ โอ้ แม่งเลย ไปแล้ว โอเค ช็อปลี เดี๋ยวขายของให้มันก่อน ขายของเอาจากตัว โอเค 6,000 น้อยจัด เอาละ มีอะไรขายบ้าง เฮ้ย ไผ่ขาย ยังไม่ซื้อดีกว่า ดูแล้ว โอเค เปิดแล้วทุกคน เดี๋ยวเปิดไข่เลยดีกว่านะ นี่ กระต่าย หมา แล้วก็หมา ฮะ ทำไมได้หมา2ตัววะ อ๋อ มันมีตัวเล็กกับตัวใหญ่ อ๋อ ก็ทำไมวะ ทำไมก็อยากลองอ่ะ ก็อยากลองนะ เอา กระต่าย โอเค เอาหมาไว้ตรงนี้แล้วกัน บ่นเลยวะ ก็แค่อยากลอง ก็บอกว่าอยากลอง โอ้โห ก็บอกว่าอยากลองไงอะ อะไรนักหนาวะ ก็บอกว่าอยากลองอะ easy แม่งเลย ก็บอกว่าอยากลอง ก็หาคอนเทนต์ทำอะเนาะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อู้ 10 กว่าล้านเลยเหรอ ขายแม่งหมดเลยแล้วกัน easy สวย เอาล่ะ ของขาย อะไรขายเนาะ โอ้ ไผ่ขาย เฮ้ย แค่มังกรขาย ซื้อเลย โอเคไม่มี เอาละผลมังกรเฮ้ย แก้วมังกรนี่หว่าไม่ใช่ผลมังกร โอ้โหเอ้ยสมองไอ้ โอเคสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ไว้นี่ โอเค เอาไว้นี่เอาไว้นี่โอเค auto click เลย เอาล่ะทุกคน เหมือนจะมีอะไรขาย โอ้ยโกโก้ขาย easy ซื้อเลย โอเคเอาไว้ไหนดีเนี่ย เอา ตรงนี้กันมาโอเค โอเค เอาทุกคนก็ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่านะสำหรับคลิปนี้นะก็ไม่รู้ว่าจะมีมาอีกเปล่านะสำหรับ Grow a Garden นะผมก็ ดูผลตอบรับก่อนนะผมว่าจะดีไหมนะ ก็ถ้าดีเดี๋ยวผมมาเล่นใหม่นะผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย